วิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพลวงกู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านของกรมการจัดหางาน support แรงงานนอกระบบให้มีงานทำครับ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพลวงอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยมีคุณชุ่มยะประดิษฐ์เป็นประธานกลุ่มปัจจุบันนะครับมีสมาชิกหนึ่งร้อยสิบเก้าคนครับ
กลุ่มของเรานะคะจะมีการแยกงานกันค่ะ ของเราจะมีแผนกปลูกกก แล้วก็แผนกทำเส้น แผนกย้อมสี แผนกแปรรูป แผนกการตลาด
โดยแผนกการตลาดจะไปหาออเดอร์มาให้กับสมาชิกผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกกไม่ว่าจะเป็นเสื่อกระเช้ากระเป๋ารองเท้าโคมไฟเยอะแยะมากมายกว่าร้อยชนิดครับ
โรงแรมก็ได้ช่วยสนับสนุนรองเท้าในโรงแรมของใช้ต่างๆรองแก้วรองจานหรือกล่องช่วงปีใหม่ซึ่งแจกลูกค้าค่ะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของบริษัท King Power Kick ได้สั่งมาหลายพันใบค่ะ แล้วก็มีออเดอร์ของแม่ฟ้าหลวง ซึ่งเราก็รับได้หลายพันใบค่ะ
ลูกค้าต่างประเทศก็ชอบมากเดือนละไม่ต่ำกว่าหมื่นออเดอร์ครับ
ช่วงนี้เราก็มีออเดอร์ส่งประเทศลาวรองเท้าเดือนหนึ่งก็สองสามพันคู่ แล้วเราก็ส่งฝรั่งเศสซึ่งบริษัทรับไปส่ง แล้วเราก็จะมีออสเตรเลียค่ะ
คุณป้าชุ่มบอกว่าเดือนหนึ่งออเดอร์เยอะมากจึงได้ไปกู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านของกรมการจัดหางานนำมาซื้อวัตถุดิบให้กับแรงงานนอกระบบมารับงานไปทำที่บ้านครับ
เวลาคนตกงานจากกรุงเทพมา หรือตกงานจากโรงงานมา ก็มาขอรับงานไปทำของเราจะมีผู้สูงอายุมีเด็กวัยรุ่น ซึ่งเราได้ฝึกยุวเกษตรตามแต่ละโรงเรียนในหมู่บ้านขึ้นมาค่ะ เราก็จะมีวิทยากรสอน ถ้าไม่พอจริงๆจากชาวบ้านหรืออะไร เราก็จะส่งเข้าไปทำในเรือนจำ
กู้มา สามแสนบาท ดอกเบี้ยก็ถูกมากช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกในกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ สี่พัน ถึงหมื่นกว่าบาทเลยนะครับช่วงถามแรงตอบแรงคุณปทุมคุ้มนุชเสี่ยน้อยวัยห้าสิบปีเจ้าของบ่อปลาน้อยฟาร์มกลายเป็นเสี่ยใหญ่ใจถึงหอบเงินสดสามล้านบาทจากคลองสิบสามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีไปสู่ขอเจ้าก้าวไกลควายเพศผู้อายุยี่สิบเดือนจากควายงามชัยยันฟาร์มอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ
ไออัตลักษณ์ของควายไทยครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มจ้ำ
แก้มจ้ำ
อ่องคอแล้วก็ถุงเท้าขาว
ร่อง ร่องคอและถุงเท้าขาว
ครับ
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน